จับได้ไงอยู่บนโซฟา
อุ้ยมันหนีแล้วแม่มันหนีแล้ว
ว้าย
ไหนไหนดู
น้องเลียวครับดูป๊าป๊าจับจิ้งจกนะคร
มันเข้ามุมัแล้วอ่ะ
บ เฮ้ย ฟรอก
เฮ้ยมันหนีมาแล้ว
ว้าย
แม่มันไปแล้วอ่ะ ถ้ามันเข้ามุมว่าจะจับยังไงเนี่ย
ฮะพ่อก็เลื่อนเก้าอี้ออกมามันจะเป็นอะไรป๊าป๊า
พ่อไม่ชอบ
ไอ้เหี้ยจิ้งจกตัวเดียว ว้าย
เอาเริ่ม
ให้ป๊าป๊าจับดิมิลาไปจับ
มันจับไม่ได้
มิลาจับจิ้งจับจิ้งจกให้หน่อยได้ไหมคะ
อ้าว
เอามันอยู่ตรงนั้นนี่ไง
มา จะจับยังไง
ดูดจิ้งจกเข้าไปเลยเหรอคะ
เออเอาฉลาดเนี่ย
โอ้มือคิดได้ตัวทกตัวมันล่ำเครื่องดูดฝุ่น
เอามา
อ้าว
โอ้ตัวมันใหญ่เนาะ
อย่านะ เนี่ยจังหวะนี้แหละดีที่สุดมันเข้ามุมอยู่แล้วพ่อยังไงมันก็ต้องหลบเข้ามุมพ่อเร็วๆ
มันรู้นะ พอจับไม่ได้อะมันไม่ถึงอ่ะ มันไม่ใช่กัน
ไอ้เหี้ย
พ่อถ่ายให้
กูทุกที อะไรอะไรก็กู โอ๊ยค่ะอุ้ยขยักขยงหางมันงอกมาใหม่น่ากลัวมาก
ตัวใหญ่
โอ๊ย
โอ้มันไม่มันไปแล้วเลยเลย
มิลา
เออมันไปแล้ว
เธอ เธอเธอ
เอาเก่งมากเลย
Oh my god
ตัวใหญ่มากอุ้ยแม่ แล้วเขาเปิดประตูให้โอ้เก่งจังเลยนะ <laughs> มันอยู่ตรงนั้นละเห็นละ
นะ
อยู่ตรงต้นไม้
คือบ้านนั้นอ่ะมันไม่ไปหรอกเดี๋ยวมันก็กลับมาบ้านเราเพราะบ้านนั้นเขาไม่มีแมลง
<laughs> มันไม่ได้เปิดไฟ
เขาไม่เปิดไฟ